ผมซิดฟล็อก ผมดีใจมากที่ทุกคนดูคลิปนี้อยู่นะฮะ ก็ตอนนี้นะทุกคน เราจะเดินไปในสวนนะทุกคน พอดีสวนไม่ค่อยไกลกับบ้านนะทุกคน สวนก็อยู่ประมาณหนึ่งนาทีก็ถึงแล้วนะสวนนะนะทุกคน ถ้าเราวิ่งนี่แบบถึงเร็วนะทุกคนเฮ้ยไม่ได้วิ่งขนาดนั้นทุกคน เหนื่อยเหนื่อยเดินไปก็พอละ ทุกคนคิดถึงผมกันบ้างนะทุกคน เพราะผมไม่ได้ทำคลิปมาสามสัปดาห์แล้วนะ ก็วันนี้มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสมาทำคลิป ก็เลยจัดเต็มไปหน่อย มีรถไหมโอเคทุกคน นี่ถึงสวนแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าสวนแล้วทุกคน โอเค ปิดประตูเรียบร้อย เดี๋ยววัวเข้านะทุกคน วัวใครก็ไม่รู้ชอบเข้าแบบ มาอยู่แบบกินหญ้าในสวนอะไรทุกคน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้ทุกคนนี่เราเข้าสวนแล้วนะครับทุกคน เรามาดูว่าพ่อปลูกอะไรบ้างอ่าผมเจอแล้วทุกคน นี่พ่อปลูกพริกอ่ะทุกคน โอเคทุกคนนี่ต้นพริกต้นพริกที่พ่อปลูกนะทุกคน ว้าว ดูใกล้ๆนะทุกคนแสงดีไหมทุกคนทำไมผมดูแบบหน้าดำเลยครับอ๋อทุกคนนี่เป็นรถไถนานะทุกคน ที่พ่อเอาไว้ไถทำอะไรวะเขาเรียกปรับสภาพดินนะทุกคน นี่เลยทุกคน ว้าว อ๋อนี่ทุกคนนี่ต้นพริกเยอะนะ ผมนึกว่าแค่นิดเดียว ที่ผมถ่ายแค่นั้นเอง แต่มีเยอะนะทุกคนนี่ อ๋อทุกคนนะครับ ตอนนี้ ผมได้เห็นต้นอะไรก็ไม่รู้ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะทุกคน
ให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษถ้ามีครั้งที่สองน่ะ
อย่าให้มีครั้งที่ ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ๋อได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ดูเดี๋ยวผม โชว์กล้องให้ดูนะ เนี่ยทุกคน เขาเรียกว่าต้นอะไรอ่ะทุกคน ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับ พอดีผมไม่รู้จริงๆด้วยจะบอกนะทุกคนเดี๋ยวถ้าผมบอกผิดเดี๋ยวทุกคนต้องเม้นว่ามึงพูดอะไรไม่รู้มึงพูดมั่วอ่ะทุกคนเดี๋ยวต้อง ด่าผมอีกทุกคน ทุกคนผมอยากเล่นนะทุกคน ผมแค่ คลายเครียดนะทุกคนเดี๋ยวกลัวว่าคนดูนี่จะเครียดไงดูคลิปผม เพราะว่าผมพูดนี่ พูดแบบพูดมั่วทุกคน ทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะพอดีผมพูดไทยไม่ค่อยชัดอะทุกคน ผมไม่ค่อยเก่งภาษาไทยอะทุกคนผมเก่งแต่อังกฤษโอ้ย ล้อเล่นล้อเล่นทุกคน ผมไม่ได้เก่งอังกฤษที เนี่ยทุกคนนี่ ต้นที่ผมไม่รู้นี่ว่าต้นอะไรนี่ คือพ่อผมนี่เขาปลูกเยอะเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะทุกคน คือทุกคนตอนนี้ก็ประมาณ เวลา น่าจะสิบโมงแล้วนะทุกคนแต่ อากาศไม่ค่อยร้อนนะทุกคนคืออากาศ มันดีด้วยทุกคนคือเวลานี้เพราะว่าผมเห็น ฟ้านี่แบบจะมืดนะทุกคน มืดอะไรวะ
What? What the fuck?
ทำไมดูแบบ สดชื่นจัง ผมว่าน่าจะฝนตกนะทุกคนประมาณ บ่ายโมงบ่ายสองโมงประมาณนั้นนะทุกคนผมว่าน่าจะฝนตกนะทุกคน โอเคเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดู
I feel it in my veins, masking all this pain. Been searching high and low, with nowhere else to go. I used to feel alive, so many years went by. I wish I had more time, just Wanna feel alright. Stars across the sky, guide me home. No more crying. It's time to go. Been searching for you. High and low, I need to know where did you go? We can fly away, we can, we can fly away. We can fly away, we can, we can fly away. To a higher place, take me to a higher place. To a higher place, take me to a higher place.
ก็เป็นไงบ้างอะทุกคน สำหรับคลิปนี้ ผมคิดว่า ในสวนนี้มันได้ประโยชน์หลายอย่างอ่ะทุกคน มันได้แบบ บรรยากาศดี สมมุติว่าอยู่บ้านร้อนนะทุกคน ผมแนะนำให้มาในสวนนะ เพราะว่ามันมี ต้นไม้เยอะอ่ะทุกคน ทุกคนคิดถึงผมบ้างอะไหมอ่ะทุกคน ผมไม่ได้ทำคลิป มา สามสี่ สัปดาห์แล้ว เอ๊ะ ว่าเดือนหนึ่งแล้วนะ จำไม่ได้เหมือนกัน โอ้ บรรยากาศในสวนโคตรดีเลยอะทุกคนดู โอเคนะทุกคนวันนี้ผมก็จะมา อ่าสรุปเกี่ยวกับว่า เรามาในสวนนี้คือได้อะไรบ้างนะทุกคน คืออย่างแรกเลยนะทุกคนได้บรรยากาศที่ดีนะทุกคนในสวนนี้ แล้วก็ ถ้าสมมุติเราแบบ อยู่บ้านเครียดนะทุกคนเครียดเครียดนี้ผมก็แนะนำให้มา ในสวนแล้วก็ หรือไม่ก็ไปน้ำตกนะทุกคนผมแนะนำ นำให้ทุกคนมาปวดมาปวด มามา ปวด มา มาปลูกในสวนนะทุกคนให้ดีๆเพื่อทุกคนได้ดูนะทุกคน แล้วก็ผมอยากอยากจะฝากอีกอย่างหนึ่งก็ให้ทุกคนฝากคอมเมนต์นะครับทุกคนจะให้ผมทำคลิปอะไรเดี๋ยวถ้ายังไงผม ทำคลิป ตามคนดูนะทุกคนโอเคเดี๋ยวก็ผมก็จะฝากแค่นี้ทุกคนโอเคบ๊ายบาย